สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งคุณแม่ตื่นมาเพิ่นหดผักฮอดบ้านแล้วเด้อจ้าถึงบ้านแล้วคุณเสียงนกกะนกกะหลายหลายพี่น้องเอ้ยนก อันนี้ก็สวนผักคุณแม่แม่เราปลูกผักเราปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็หดผักหดดอกไม้ <laughs> หดผักหดดอกไม้
หดดอกไม้ยามมื้อเช้า
หดดอกไม้ยามมื้อเช้ามื้อนี้คือสิแดดเนาะแม่เนาะเบิ่งแหน่แดด
แดดอีกแล้วมื้อนี้
ดวงตะเว็นแดงจึ่งครึ่งอยู่พุ่นพุ่นดวงอาทิตย์บ่แม่นดวงตะเว็นดวงอาทิตย์แดงจึ่งครึ่งอยู่คือสิแดดแดดอีกมื้อวานนี่ก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยร้อนคักร้อนแน่มื้อวานนี่แดดคุณแม่รดต้นดอกไม้รดต้นดอกไม้กระถางดอกไม้มาก็เฮ็ดแตกไปสองกระถางแล้ว <laughs> มาก็ดื้อดื้อมื้อวานนี่ข้อยหดฟังพุ่นแล้วบ่หดก็ได้ดอกเดี๋ยวมื้อแลงข้อยจั่งค่อยหด
หลังบ้านหดแล้วบ่
บัวข้อยทันได้เฮ็ดหยังอยู่
หลังบ้านอันผักหอมย้านมันเหี่ยว
โอ้มื้อหลังบ้านมื้อวานนี่
เออ
บ่ได้หดแต่ว่ามื้อมื้อก่อนพู้นหดอยู่
เออสิไปหดเออสิไปหดอยู่มันสิเหี่ยว
เออ
ผักสะระแหน่มันสิตายอืมบ่หดก็ได้ดอกมันเหี่ยว
แต่ว่ามื้อมื้อมื้อวานมื้อมื้อก่อนบ่เออมื้อก่อนยามยามมื้อเช้าคือยามมื้อแลงข้อยหดอยู่หดพู้นเรือนข้างข้างเขาเจ้าก็เลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงกอกเลี้ยงไก่เขาเจ้ามาอยู่บ้านหลายคนอยู่นี่ล่ะจ้ะบรรยากาศสายยางก็แตกหมามันกัดหมากัดสายยางคอนโด <laughs> คอนโดเนื้อคุณแม่ขนาดหลายๆคือน้อยแท้ฮึ
อันบักเขียเหี่ยเห็นบ่เป็นหน่วยล่ะบักเขียขาว
เออ ป๊า พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่บ้านพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงใหญ่ ป๊าดหลานหลานห่อบักม่วงพี่น้องเอ้ยลูกใหญ่คัก ลูกใหญ่ให้หยังนี่พุ่นน่ะ ป๊าด น่ะ หน่วยซ้ำหัวคนเอาโลดพี่น้องเอ้ยบักม่วงพุ่นน่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่ซ้ำหัวคน พี่บักม่วง พุ่นน่ะ ร้านห่อบักม่วงพี่น้อง ดกดก
อยู่อั่นทางหลังสิกะหลายสิ
บ่
ย้อนใต้ซ้ายเท่ๆอยู่
ดกหยังนี่ นั่นน่ะสิกินทันบ่ล่ะ
มาทันกับกินสุก
เออ
กินสุกมัน
กินสุกมันเนาะพุ่น
แต่ว่าอีโนมันบ่ได้กินสุกดอกอีโน
อยู่เทิงๆ เอาไปกินดิบนี่แล้ว
เออแต่เฮานี่ล่ะมันสิได้กินสุกมัน
เออจังว่า โอ้พุ่นน่ะ ดกนี่หยังพี่น้องเอ้ยบักม่วง
ผักขากับปงงามๆ
อยู่ข้างในอีกคุณ
ปงงามๆผักขาเอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่
บ่ เออ ผักคะ
โอ้ผักขาอยู่เฮียนพุ่นก็มีอยู่เก็บมาแตะนา
หลายอยู่บ่
มีอยู่พอได้ใส่แกงอยู่
บ่
เก็บมาแตะนา
เก็บมาแตหน้า
อีโน่ก็กำลังปงผักขา
ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนต้นนี้มันเป็นยังไงนี่ มันก็ซ้ำเก่าเนาะสองปีแล้วก็เลย นี่พี่น้องต้นทุเรียนนั่งจียังอยู่ซ้ำเก่าอยู่นี่ดิ สองปี ยังอยู่ท่อเอวนี่ ยังอยู่ซ้ำเอวท่อเอวคือเก่าอยู่ อันนี้ก็ต้น ต้นหอม กระถางต้นหอมคุณแม่
เดี๋ยวมีดมาถางมาไปเขาขึ้นน้ำบ่มี
เดี๋ยวเอาบักเสียมถอกจอกเอา
หญ้าขึ้นแล้วแค่แค่
มันจะเครืออีหยังขึ้น
ว่าปลาแดกบ่มี
โอ้นี่เดี๋ยวบักแตงแม่ สุกแล้วนี่
มันบ่ทันได้โลนกวน
เนี่ย
เออ
น่ะบักแตงสุกแล้ว
มีหน่วยเดียวหั่นล่ะ
เออหน่วยที่เจ้า
หน่วยนั้นก็เอาไปมันเน่า
อืม เด้ต้นนั้น เด้ข่อยก็หดอยู่น้ำมันก็ชุ่มอยู่นี่เด้เห็นบ่เด้สะระแหน่ สะระแหน่ก็งามงาม อันนี้ก็ต้นหอมคุณแม่ ต้นหอมต้นหอมนี่จะบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย มาหอดบ้านกันเลยนะจ้า ถ่ายคลิปบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าแม่ก็หด ผัก หดต้นไม้ นั่นก็ต้นทุเรียนต้นนั่นเนี่ยมีต้นหนึ่งอยู่ต้นทุเรียน เห็นบ่จ้ะ
หญ้ามาสัก
ซ้ำเอวนี่ต้นทุเรียน
หญ้ากะดี
อืม ต้นทุเรียนกับซ้ำเอวนี่
มาอันนั้นทางออกให้นึงอะไรหญ้านะบ่นี่
งานบ่
ฝนตกมาขึ้นอีก
แม่นฝนตกบ่อันนี้ก็ต้นอันนั้นบ่แม่เอียก็
ต้นมักลิ้นไม้
ต้นหมักลิ้นไม้
เอามาปลูกสองต้น
อุ้ยพุ่นน่ะแม่ ใหญ่แล้วพุ่นน่ะหมากละมุดน่ะ
อืม มาปลูกสองต้นมันต้นเดียว
พุ่นน่ะหมากละมุดใหญ่แล้วพี่น้องสิได้กินแล้วเอ้ยเพราะงั้นสิสุกแล้วบ่หน่วยใหญ่แท้
ที่บีบเบิ่งได้หรือว่ามันบ่ทันสุกอยู่
บ่ มีอยู่สามสี่หน่วยพี่น้องเอ้ย
หลายหน่วยอยู่เด้
หลายหน่วยอยู่แม่นบ่ ข้ามหัวไปหันบ่แม่นอีหยังเด้อพี่น้องบ้านน้องสาวจ้ะ บ้านน้องสาว หมากละมุดหมากละมุด บักเขือก็หลายหลายบักเขือมันเกิดเองบักเขือเหี้ยวะ
บ่แม่นเกิดเองดอกมาปลูก
บ่อันโอ้ส้มนี่เจ้ามาปลูก
เออเอามาปลูก
โอ้
เอาเขียมาปลูกนี่
เออ หดผัก หดผัก ทางผุนกระดอกไม้ อันนี้บ้านน้องสาว นี่แหละจ้ะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องจ้ากด subscribe ให้ในเด้อจ้า พืชผักสวนครัว